ภาพถ่ายหรือภาพวาดศิลปะนั้น เมื่อนำมาประดับตกแต่งบ้านแล้ว นอกจากจะทำให้บ้านดูสวยงาม ยังแฝงไปด้วยความหมายดีๆตามความเชื่อด้วย วันนี้ 999 สตาร์ก็มีภาพมงคลที่ควรนำมาไว้ในบ้านมาฝากครับ ภาพที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น น้ำตก ทะเล หรือแม่น้ำ ควรตกแต่งไว้ในห้องนอน ห้องน้ำ หรือห้องทำงาน จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา แต่สิ่งที่ต้องเน้นมากๆ คือ ภาพทะเลหรือภาพแม่น้ำ ควรเป็นลักษณะที่น้ำไหลเข้าบ้าน เปรียบเสมือนเงินทองที่ไหลเข้ามาสู่บ้านของคุณ ไม่ควรเป็นน้ำที่มีลักษณะไหลออกเป็นอันขาด เพราะเปรียบเสมือนการนำเอาโชคลาภออกไปจากบ้านนั่นเอง ภาพพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ ภาพที่มีพระจันทร์หรือพระอาทิตย์เป็นส่วนประกอบของภาพนั้น จะช่วยส่งเสริมให้บ้านของคุณมีความสงบสุข คนในบ้านมีความกระตือรือร้น ภาพม้า8ตัว ภาพม้า8ตัวถือเป็นสิ่งของมงคลสำหรับการดูฮวงจุ้ยในระบบวิชาการนั้น ม้าหรือนักษัตริย์มะเมียจะตรงกับช่วงพลังธาตุไฟ หรือช่วงพลังหยางสูงสุด เช่น ช่วงกลางวัน หรือช่วงฤดูร้อนของจีน คนจีนจึงนำเอาม้าซึ่งเป็นสัตว์ที่มีความกระฉับกระเฉงว่องไว ทรงพลัง เป็นตัวแทนของพลังหยางสูงสุด แสดงถึงความเป็นมงคล โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายให้ราบรื่น รวดเร็ว ฉับไว หรือช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ ภาพปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำ เป็นของมงคลที่นิยมกันมากไม่แพ้อย่างอื่น เพราะปลาคาร์ฟนั้นเป็นปลาที่ชอบว่ายทวนกระแสน้ำ เหมือนกับการที่คนเราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆนานา โดยตามความเชื่อของชาวจีนนั้น มีตำนานว่าหากปลาคาร์ฟตัวใดสามารถว่ายทวนน้ำไปจนถึงต้นน้ำได้ จะกลายเป็นมังกร นั่นหมายความว่า เมื่อไรที่เรามีความตั้งใจ ความพยายามก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยในระบบวิชาการนั้นมองว่า ภาพปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำซ่อนแฝงพลังของธาตุน้ำช่วยส่งเสริมให้ท่านมีกิจการการค้าและชีวิตที่ราบรื่น ปรับตัวได้คล่องแคล่วตามสถานการณ์ มีสติปัญญาที่ลึกซึ้งเหมือนน้ำ โดยทิศทางที่ส่งเสริมพลังได้ดีก็คือการติดภาพในโซนทิศเหนือ อย่างไรก็ตาม ภาพมงคลที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งของการจัดฮวงจุ้ยในระบบวิชาการเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือการจัดฮวงจุ้ยเพื่อดึงเอากระแสพลังดีจากธรรมชาติรอบๆบ้าน ให้สามารถเข้ามาส่งเสริมเราจากทิศทางที่ถูกต้องกับดวงชะตาของเรา ประกอบกับทิศทางของการนั่ง การนอน การจัดวางตำแหน่งห้อง เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว เพื่อให้เราสามารถรับเอากระแสพลังดีนี้มาเสริมตัวเราได้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจได้เพิ่มเติมอีกใน 999starthai.com หรือ Facebook 999 Star รับสร้างบ้านหรูครับ ไว้พบกันครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ